สวัสดีครับผม Chowan Channel นะครับก็วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยในทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับแต่เลยนะครับผมวันนี้ผมมี กล้อง กล้องอะไรก็ไม่รู้อะไมโคร Microscope นะครับผมเพิ่งเพิ่งซื้อมานะครับก็ วันนี้จะมารีวิวแบบโง่ๆรีวิวแบบโง่ๆนะครับว่า มันทำงานยังไงใช้งานยังไงใช้ดีหรือใช้ไม่ดีนะครับ เอาแบบโง่ๆสำหรับแบบคนที่ไม่เคยใช้แบบผมอย่างนี้เลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ขนาดประมาณฝ่ามือนะครับขนาดประมาณฝ่ามือ ข้างในมีคู่มือมาให้ เราก็ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่านกันหรอก นะครับ นี่ แล้วไงต่อ เอ่อ อ๋อนี่ด้านข้าง ด้านข้างมีให้ที่เป็นที่ใส่ถ่านน่าจะเป็นถ่าน เอ่อเท่าไหร่วะ ถ่าน ถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปหาถ่านมาใส่แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เอ่อเวลาใช้งานนะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เรียกว่าปุ่ม แอล อี ดี เวลาเอาไว้เปิดไฟนะครับถ้าเรามี เราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเราก็มาเปิดไฟนะครับส่วนปุ่มด้านนี้นะครับด้านนี้ นี่เอาไว้ซูมเข้าซูมออกเนี่ยเห็นไหม ซูมเข้าซูมออกได้นะครับซูมเข้าซูมออกได้หมุนปรับความชัดของ ของกล้องนะครับเวลาเราส่อง มันใช้งานยังไงวะ โอเค อ่า ไม่ต้องมีถ่านก็สามารถใช้งานได้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมจะลองเอาเอาเอากล้องเนี่ยแล้วก็ไปส่องดูอันนี้ดูนะว่าว่าภาพมันจะคมชัดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้อันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเอา กล้องไมโครนะครับ Microscope นะครับมาทดลองส่องแนวเชื่อมดูนะครับว่า อ่าไปดูใกล้ๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ อันนี้นะครับผมเอามาจ่อ จ่อที่แนวเชื่อมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป ลองดูกันเลยดีกว่า นี่นี่นะครับ หลังจากที่ลองส่องดูนะครับ ส่องผ่านกล้องอย่างนี้นะ นี่ ส่องผ่านกล้อง อืม แล้วก็ทำการหมุน หมุน อ่า หมุนให้มันชัดขึ้น อ่า เราก็จะเห็น เนื้อเหล็กนะครับ เนื้อเหล็ก หมุนให้มันชัดอีกนิดนึง อืม เห็นไหมครับ เรามาส่องผิวเหล็กใกล้ๆนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ผมคิดว่ารีวิวแบบโง่ๆแบบผมอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็อาจจะใช้งานดีนะ พวกนี้นะอาจจะต้องเอาไปส่องกับพระส่องกับ วัสดุเล็กๆนะครับ มันก็เรียกว่าไมโครนะครับ ไมโครนี่ ปรับความคมชัดได้ ค่อนข้างดีเลยเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาไปส่องพระดูดีกว่า นี่เป็นผิวเหล็ก อืม ชัด ชัดทีเดียวเลย แบบนี้นะครับ เรียกว่า Microscope หกสิบ เอ็กซ์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขานะครับ ผมซื้อมาแล้วก็เอามารีวิวให้ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอามาให้ดูเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผม Chowanchannel ลาไปก่อน สวัสดีครับ น้ำหนักเบาประมาณฝ่ามือนะครับ ประมาณฝ่ามือ <laughs>